สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ กลับมาพบกับแอร์กอนอีกเช่นเคยกับไกด์ตัวละครเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Rosaria นะครับ แม่ชีคือลือของเรานะฮะหอกน้ำแข็ง 4 ดาว ที่เป็นตัวใหม่ตัวเดียวใน patch 1.4 เลย เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เหมาะกับตำแหน่ง Support DPS มากก็คือเป็นตัวเสริม damage ให้กับทีมนะฮะ เพราะว่าสกิลไม้ตายของนางเนี่ยสามารถทำ damage ต่อเนื่องได้นะครับ แม้ว่าตัวละครจะไม่ได้อยู่ในสนามก็ตาม แถมเก็บพลังงานธาตุก็ได้ค่อนข้างไว มี ulti ใช้เกือบจะตลอดเวลา และแน่นอนว่าการแปะปฏิกิริยาน้ำแข็งก็ต่อเนื่องด้วย เพราะว่าทำ damage บึ้มบึ้มทุกๆ 2 วิเลย damage ใช้ได้แถมแปะน้ำแข็งเข้าถึง combo freeze กับธาตุน้ำหรือจะไปเล่นละลายกับธาตุไฟก็โอเคเช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญคือตัวละครนี้มี buff critical rate หรือว่าอัตรา cri ให้กับทั้งทีมด้วยทำให้ damage โดยรวมของทั้งทีมสูงขึ้นเพราะตีติด cri บ่อยขึ้นนั่นเอง ว่าแล้วนะครับ พูดกันมาขนาดนี้แล้ว ไปรับชมไกด์ตัวละคร Rosaria พร้อมๆกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ข้อมูลพรสวรรค์หรือสกิลของ Rosaria ก่อนเลยนะครับ สกิลของ Rosaria นะครับ การโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้ง โดยแบ่งฮิตที่ 3 กับฮิตที่ 5 เนี่ยเป็น 2 ฮิตย่อย เป็นตัวละครที่มีตัวคูณค่อนข้างอยู่ในระดับกลางๆนะครับ แต่ว่าความเสียหายของการชาร์จโจมตีอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แม้ว่าตัวละครของนางเองจะมี status เริ่มต้นที่ค่อนข้างต่ำกว่าตัวละคร 5 ดาวนะครับ แต่ว่าตัวคูณถือว่าได้มาใช้ได้เลยนะฮะ อ่ะ มาดูอันที่ 2 ต่อนะครับ ก็คือในส่วนของสกิล E หรือว่าสกิลธาตุนั่นเอง สกิลธาตุเนี่ยจะเป็นการโจมตี 2 ฮิตนะครับ คือโจมตีฮิตแรกก่อนนะครับที่ด้านหน้า แล้วถ้าเกิดตัวละครไม่ได้เป็นขนาดใหญ่จนเกินไปเนี่ย นางจะฟลุปนะครับพุ่งไปแล้วไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็ตีอีกฮิตหนึ่งด้วยนะครับ cooldown อยู่ที่ 6 วินาที ส่วนลูกแก้วธาตุจะได้ 3 ลูกนะครับ เวลากดใช้สกิลนั่นเอง ส่วนต่อไปครับสกิลไม้ตายครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นของดีของนางเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นการโจมตี 2 ฮิตนะครับ ซึ่งไอฮิตที่2เนี่ยหลังจากโจมตีเสร็จเนี่ยมันจะปักหอกน้ำแข็งเอาไว้ที่พื้นทำ damage เป็น AOE เป็น Area นะครับ เป็นพื้นที่ต่อเนื่องทุกๆ 2 วินาทีนะครับ โดยอยู่ 8 วินาทีนะฮะ ก็ทำ damage ต่อเนื่องอีก 200%ประมาณ 4 ครั้งนะครับและแน่นอนว่ามันไม่ได้ได้แค่ damage นะ มันได้ในส่วนของการแปะธาตุน้ำแข็งด้วย ซึ่งมันค่อนข้างจะดีงามมากกับการเล่น combo freeze หรือว่าแช่แข็ง monster นั่นเอง ซึ่งมี cooldown อยู่ที่ 15 วิแล้วก็พลังงานธาตุใช้ 60 นะครับ จากที่เล่นดูแล้วปกติ Rosaria จะค่อนข้างมีพลังงานธาตุพอใช้ตลอดนะครับ เพราะว่าเก็บพลังงานธาตุได้ค่อนข้างจะไว ยิ่งถ้าเกิดเล่น 2 น้ำแข็งเนี่ยมี ulti up time ตลอดแน่นอนก็คือ cooldown มาได้ใช้ชัวร์ๆนะครับ ทีนี้ Rosaria นะครับมันมี จุดเด่นนะครับเพิ่มเติมมาอีกนะครับ อย่างแรกคือการ buff critical rate ให้กับตัวเองนะครับ เมื่อกดใช้สกิลธาตุแล้วไปโจมตีด้านหลังของศัตรู ก็คือกดตีไปปุ๊บฮิตแรกฟึบเสร็จไปข้างหลังปุ๊บ ถ้าเกิดไปตบหลังปุ๊บเนี่ย critical rate จะบวก 12%เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ ดีงามของความเป็น support ก็คือการ buff cri ให้กับเพื่อนร่วมทีมหลังจากกดใช้สกิลไม้ตายนะครับ เมื่อกดใช้สกิลไม้ตายเสร็จนะครับ จะเพิ่มอัตรา cri ให้กับตัวละครทั้งหมดในทีม แต่ไม่รวมตัวนางเองนะครับ 15%ของอัตรา cri ของเธอถ้าเกิดนาง cri 100นะครับก็คือจะ buff ให้กับเพื่อนๆทั้งทีมเนี่ยสูงสุดคือ 15%เป็นเวลา 10 วินาทีเลยนะครับแต่ว่าอัตรา cri นี้จะเพิ่มไม่เกิน 15%นะครับก็คือทำได้สูงสุดคือ critical ของนาง 100%นั่นเอง โดยที่เซตน้ำแข็งจะไม่ส่งผลนะครับกับการ crit ในส่วนของ critical ตรงนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับทำให้นางเป็นเหมือนแวมไพร์เลยก็คือ Night Walk ถ้า 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้า การเคลื่อนตัวนะครับจะวิ่งเร็วขึ้น 10%ทั้งทีมนะครับวิ่งเร็ววิ่งจูด <laughs> ผมชอบมากยิ่งไปเล่นกับจีนที่มี buff วิ่งเร็วเล่น 2 ลมนะ ซอยกันเป็นแบบว่า <laughs> The Flash กันเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดูข้อมูลกลุ่มดาวของ Rosaria นะครับมาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มดาวควรจะ อัพอันไหนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ให้ฟังอีกทีว่าในส่วนของ skill เนี่ยควรจะอัพอะไรก่อนนะครับอ่ะกลุ่มดาวนะครับกลุ่มดาวแรกเนี่ยจะเป็นการ โจมตีของ Rosaria เมื่อเกิด critical นะครับนางจะมีความเร็วในการโจมตีกับความเสียหายโจมตีปกติเพิ่มเติม 10%เป็นเวลา 4 วิต้องบอกว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับทั้งความเร็วและ damage ที่เพิ่มเติมเข้ามาแต่ก็เรียกได้ว่าเหมือนดีกว่าไม่ได้อะไรแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับอันที่2นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดในทั้งหมดเลยของกลุ่มดาวของนางนะครับก็คือเมื่อปลด C2 แล้วเนี่ย ulti เนี่ยปกติเนี่ยมันจะปักหอกอยู่ 8 วินาที มันจะเพิ่มไปอีก 4 วินาทีนะครับ 4 วินาทีที่เพิ่มเติมเข้ามานั้น ก็ทำให้มันกลายเป็น 12 ถูกไหม12 แล้วมี cooldown 15 เก็บพลังงานธาตุ 60 กลายเป็นมี downtime แค่เพียง 3 วินาทีเท่านั้นกับ ulti ของนาง ในฐานะ support DPS แล้วการมีแบบ skill ที่แปะไว้ได้ 12 และมี cooldown 15 เนี่ยถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ทำให้นาง strong ขึ้นเยอะ เพราะว่าอีก 2 tick เนี่ยก็ได้ damage อีกตั้ง 400%แถม ยังแปะปฏิกิริยาธาตุอย่างน้ำแข็งที่ทำ combo freeze ได้ต่อเนื่องมากขึ้นด้วย ดังนั้นกลุ่มดาวที่ 2 เป็นกลุ่มดาวที่ผมมองว่าทรงพลังที่สุดของ Rosaria นะครับ กลุ่มดาวที่ 3 กับ 5 นะครับเป็นการเพิ่ม skill E กับ skill ไม้ตายตามลำดับ กลุ่มดาวที่ 4 จะทำให้ Rosaria แก้ปัญหาเรื่องพลังงานธาตุได้ดีขึ้นแม้ว่านางจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพลังงานธาตุอยู่แล้วก็ตาม แต่ว่าเมื่อโจมตีติด critical จาก skill E หรือ skill ธาตุเนี่ยนางจะฟื้นฟูพลังงานธาตุ 5 หน่วยให้กับตัว Rosaria เอง ซึ่ง อันเนี้ยทำให้นางไม่จำเป็นต้องมีค่าฟื้นฟูเลย แล้วก็อาจจะเล่นไม่จำเป็นต้องมีน้ำแข็ง 2 ตัว แต่ว่าสามารถปล่อย ulti ได้ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นน้ำแข็ง2เนี่ยเล่นคู่กับดีโอนาหรือชงหวินอะไรพวกนี้เนี่ย บอกเลยว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มดาว4ผมก็มี ulti ใช้งานตลอดเวลาแบบ uptime 100%เลยก็ว่าได้ ดังนั้นเนี่ยไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นสำหรับกลุ่มดาวที่ 4 แต่ถ้ามีก็คือทำให้นางสามารถเล่น stand alone น้ำแข็ง 1 ได้แบบสบายๆ พลังงานธาตุเต็มตลอดนั่นเองนะครับ สุดท้ายกลุ่มดาวที่ 6 ครับ อันนี้เหมาะกับ เอาไปเสริมตัว damage กายภาพนะครับ เพราะว่า Rite of Termination หรือว่า skill ไม้ตายเนี่ยก็คือ จะทำให้นะครับ ความต้านทานกายภาพเนี่ยลดลงไปอีก 20%เป็นเวลา 10 วินาทีด้วย ซึ่งทำให้สกิล ulti ของนางนอกจากจะแปะน้ำแข็งได้แล้วนะครับยัง buff cri ได้แล้ว ยังสามารถลดต้านทานกายภาพของศัตรูลงได้อีก ถามว่าดีไหมดีมาก แล้วก็เหมาะกับการเล่นกับตัวกายภาพเช่นเคอร์ฉิง หรือว่าเล่นกับเรเซอร์มากๆเลยนะครับหรือตัวนางเองก็สามารถเป็นกึ่งกึ่ง damage กายภาพ support ให้กับทีมได้เช่นเดียวกัน กลุ่มดาวนะครับถามว่าควรปลดเท่าไหร่นะครับก็กลุ่มดาวที่2นะครับถ้ามาถึงได้คือคุ้มค่าที่สุด แต่ถ้าเกิดว่า ถามว่า Rosaria เป็นตัวละครที่ถึงกับต้องเปิดมาไหมผมยังรู้สึกว่ามันเฉยๆนะเพราะว่าด้วยสกิล damage และรูปแบบสกิลมันคล้ายๆกับเคยะไปสักครึ่งหนึ่งโดดเด่นกว่าคือมี buff critical rate เท่านั้นเองนะครับอ่ะแล้วก็พรสวรรค์นะครับสำหรับผมเนี่ยเนื่องจากเล่นเป็น support นะครับผมจะอัพสกิลไม้ตายนำเลยนี่เป็นจุดเด่นของนางนะครับดังนั้นเนี่ยอัพ ulti นำไปก่อน แล้วค่อยมาอัพในส่วนของสกิล E กับสกิล1นะครับใครจะเล่นเป็น main DPS ด้วยก็สามารถอัพสกิล1นำได้นะครับแต่ผมมองว่าถ้า นางโดดเด่นมากกว่ากับการเป็น support นั่นเองดังนั้นเนี่ยก็ควรจะอัพสกิล ulti นำไปก่อนนะครับสำหรับใครที่จะเล่นเป็น Sup DPS มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับ ขอเริ่มต้นที่อาวุธ 4 ดาวก่อนละกัน 4 ดาวเนี่ยจะแนะนำอยู่ 3 อันด้วยกันนะครับ อันดับแรกสำหรับใครที่จะเล่นเป็นสายกายภาพนะครับ เน้นซอย เน้นเป็นไม่ได้ให้ Rosaria มาเป็นแบบโยน ulti อย่างเดียวกะว่าเอานางมาซอยๆด้วยเนี่ย Crescent Pike ดีที่สุด เพราะว่าเป็นหอกกายภาพที่ craft ได้แล้วก็ใช้ได้กับตัวละครหลากหลายมาก ในขณะที่ Dragon Spine Spear เนี่ยมันใช้ได้อาจจะแค่ Rosaria ตัวเดียว ไม่แนะนำให้ทำเพราะมันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะทำเสร็จแล้วถ้าเกิดอนาคตเราจะ swap ไปตัวอื่น Crescent Pike มันดูเป็นทางเลือกที่ใช้งานได้เยอะกว่านั่นเองนะครับ ส่วนใครเล่นเน้นนะครับฟื้นฟูแล้วก็เอามา support ทีม คือเน้นมี ulti ตลอดเวลา ให้เล่น f a v a n u s Lance นะครับเพราะว่าเก็บพลังงานธาตุได้ไวที่สุดนั่นเองลิทิกไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าตัวนางเป็น Mondstadt นะฮะแล้วก็ต้องเล่นลีเย่3ตัวเลย ไม่งั้นก็อาจจะใช้ความสามารถของหอกได้ไม่คุ้มนั่นเอง ต่อมาหอก 5 ดาวครับ ผมมีครบนะครับ จากที่ไปลองมาเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ดูตามภาพเอาแล้วกัน คือโฮมาแรงที่สุด คือโดย damage โดยรวมเนี่ย มันแน่นอนว่ามัน buff damage จากเลือดไปเลยตรงๆนะครับ แล้วก็ค่า status ออฟรองเป็น crit damage คือมันได้เปรียบมากๆอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย damage มันเลยจะสูงกว่าเพื่อน แต่ไม่ได้สูงกว่ามากนักนะครับ ต่างกัน damage ต่างแค่ประมาณ 10-20%เท่านั้นไม่ได้ต่างกันเหมือนกับเล่นหูเต่าแล้วแบบเล่นหอกอื่นที่ damage บางทีมันต่างกันไปแบบ 25-30%เลย เพราะว่าไอ้พวกตัวพวกนั้นเนี่ยมัน scaling เก่งแรงขึ้นตามเลือดด้วย ในขณะที่ Rosaria scaling ตีแรงขึ้นตามโจมตีอย่างเดียวทำให้ค่าผล buff ที่ได้จากเลือดต่างๆเนี่ยไม่ได้สูงมากและแตกต่างจากหอกอื่นมากจนเกินไปนะครับ ในขณะที่ Skyward ครับทำให้ Rosaria ตีเร็วมาก ผมชอบมากเพราะว่ามันได้ออฟรองเป็นฟื้นฟูมี crit rate แถมนิดนึง แล้วก็ทำให้ Rosaria ที่ มีเล่นกับชงหวิน และเล่นหอกน้ำแข็งเนี่ยมันซอยแบบ รัวจัดๆนะครับแม้ว่า damage จะต่ำที่สุดในทั้งหมดแต่ว่าแลกมันได้ด้วยความเร็วในการตี ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ใช้ได้เหมือนกันและแน่นอนว่าด้วยค่าฟื้นฟูที่แถมมาให้อีก 36%เนี่ยก็ทำให้เก็บ ulti ได้เร็วกว่าชาวบ้านเขานั่นเองนะครับส่วนหอก Vortex จะ work นะครับก็ต่อเมื่อมีโล่อยู่ในทีมถ้าคุณมีโล่นะครับ Vortex นี่ damage นี่ใกล้เคียงกับโฮมาเลยนะครับในขณะที่หอกเขียวก็เป็นหอกที่ Universal เหมือนเดิม คือใช้กับทุกตัวละครได้หมด เพราะว่ามีออฟรองไปอัตราที่ทำให้ทำ artifact ได้ง่ายกว่า แล้วก็สามารถเก็บนะครับ stack จนเต็มปุ๊บเนี่ยได้ทั้ง buff โจมตีแล้วก็ buff damage ปลาย ซึ่ง damage ปลายส่งผลทั้ง damage กายภาพแล้วก็ damage น้ำแข็ง ถือว่าใช้แล้วค่อนข้างคุ้มมากเหมือนกันสำหรับ Rosaria โดยรวมแล้วหอก 5 ดาวทั้ง 4 อันนะครับโฮมาแรงที่สุดนะครับสกายวอร์ดเนี่ยเหมาะกับเป็น support ในการกด ulti ต่อเนื่อง uptime ดีที่สุดนะฮะแล้วก็หอกเขียวกับหอก Vortex เนี่ยประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน โดยที่น้อยกว่าโฮมาเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับผมแล้วมีอะไรใช้อันนั้นนะครับ มีอันไหนที่แบบว่าตัวละครหลักเราไม่ได้ใช้ ถ้าคุณมีติดมาสักอันหนึ่ง4อันนี้ถือว่า work กับ Rosaria ทั้งหมดเลย ทีนี้เรามาดู artifact กันบ้างนะครับท่านผู้ชม artifact ของ Rosaria เนี่ยเล่นได้ค่อนข้างจะหลากหลายแบบมากขึ้นอยู่กับว่าเล่นเป็นตำแหน่งอะไร ถ้าเล่นเป็น Sup DPS เล่นเน้นน้ำแข็งนะครับ สามารถเล่นเป็นเซต4น้ำแข็งก็ได้อย่างที่ผมเล่นอยู่นะครับ แต่ถ้าเล่นเซต4น้ำแข็งเนี่ยจะเหมาะกับการเล่นหอกที่มีออฟที่เป็นบวกโจมตี หรือว่าหอกบวกออฟ crit damage ด้วยนะครับ stat มันก็จะประมาณนี้นะครับ ออกมาประมาณ cri ประมาณ 60-70 แล้วก็ crit damage ประมาณ 151บางคนถามเฮ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยเราเปลี่ยนช่องสุดท้ายเป็น crit damage เลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า crit rate มันอาจจะลดต่ำลงไปหน่อย แล้วผมไม่มีเซตสวยๆด้วยมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ crit rate 52 crit damage 200นะฮะ ความพึงพอใจอยู่ที่คนเล่น <laughs> โอเคปะ <laughs> บางคนเขาบอกว่าบางที 50 พอแล้ว แต่สำหรับผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทำ crit rate ให้เกิน 60 หรือ 65 ตลอด ไม่งั้นรู้สึกว่ามันจะติดค่อนข้างน้อยนะครับ แม้ว่า Rosaria จะเป็นตัวละครที่แบบมี buff crit ให้ตัวเอง แต่ผมก็ชอบที่ทำให้ crit rate มันตั้งต้นเกิน 60 อยู่แล้วนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เล่นเซตอะไร สีน้ำแข็งดีมากสำหรับคนที่เล่นเป็น support DPS ก็คือเน้น ulti นะครับ สามารถเล่นเซตสีน้ำแข็งได้ โดยที่เราจะเล่นเป็นออฟนาฬิกาเป็นโจมตี ออฟถ้วยเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ออฟสุดท้ายเป็น crit damage หรือ crit rate ขึ้นอยู่กับการจูน stat ของคุณนะครับจำไว้เสมอว่าเวลาเราทำ artifact เนี่ย crit rate มันควรจะอย่างน้อยๆเนี่ย 60%ไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นอะไรก็ตามนะ crit rate มันควรจะเกิน 60 แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้จริงๆนะครับอย่าง Rosaria ที่มี buff crit ให้ตัวเองเนี่ยอาจจะทำสัก 50 ก็พอใช้ได้แล้วนะฮะ ต่อมานอกจากจะเล่นเป็นสีน้ำแข็งเนี่ยอะไรได้อีกนะครับ ก็เป็น 2 น้ำแข็ง2 Gladiator ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่มี Gladiator แบบสวยๆ ที่แบบเป็น crit rate crit damage แบบเนี้ยสามารถนำมาใช้ได้ ออฟก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เล่นเป็นโจมตี damage น้ำแข็งแล้วก็ crit damage 2น้ำแข็ง2 Gladiator ก็โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเป็นสายกายภาพล้วนเลยเนี่ยมันมีอะไรที่แนะนำบ้างนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ Bloodstain เพราะเราเล่น damage กายภาพใช่ไหมล่ะ เราก็จะเล่นเป็น2 Bloodstain กับ2 Gladiator นะครับ ใครที่ รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเน้นกายภาพเน้น Rosaria เป็น main DPS เลย ก็ไปจัดสายนี้ แต่สำหรับผมแล้วมองว่า Rosaria นั้นเป็น main DPS ที่ค่อนข้างจะด้อยกว่าตัวละคร 5 ดาวหลายตัวมาก และใน 4 ดาวเองก็มีเรเซอร์ที่ผมมองว่าเป็น main DPS กายภาพที่ดีกว่า ดังนั้นเนี่ยนางน่าจะเหมาะกับการเป็น Support DPS เชียร์ให้เล่นเป็น 2 น้ำแข็ง2 Gladiator หรือไม่ก็เล่น 4 น้ำแข็งอะไรพวกนี้น่าจะดีกว่านะครับ นี่ก็คือในส่วนของ Artifact นะครับเดี๋ยวให้ดูไอที่ผมใช้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็นอันนี้อยู่คือ 2 น้ำแข็งนะครับ เซตมั่วนะฮะ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็เน้น crit rate กับ off โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ crit damage มีฟื้นฟูติดคือดีนะครับ ส่วนพวก off เลือด off ป้องกันนี่ก็คือแน่นอนว่าตัวที่ scaling ตาม Attack เราไม่ได้อยากได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนชำนาญธาตุก็เช่นเดียวกันนะครับ ของแถมนะครับ ถ้ามีก็โอเค ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเน้นค่า crit rate crit damage จะดีกว่า มาดูทีมแนะนำกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นทีมแนะนำที่ใช้ต้นทุนไม่เยอะ เพราะว่าเป็น 4 ดาวหมดเลยก่อนนะครับ ทีมนี้เนี่ยเราจะเล่น Rosaria เป็น damage กายภาพ อันนี้สำหรับใครที่เล่นเป็น main DPS นะ แล้วเราเล่นฟิสนะครับเป็น support ปล่อยโนปล่อยออสใช่ไหมเราก็จะสามารถทำ superconduct ในการเจาะเกราะกายภาพได้ เราเล่น Xingqiu เป็น damage เสริม แล้วเราก็ไป freeze ได้อีกด้วย แล้วดิโอนาเป็นตัวเปิดเกราะกับ heal ให้กับทีม ทีมนี้ก็ค่อนข้างสมดุลนะครับ เป็นทีม 4 ดาวที่ผมรู้สึกว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียว หรือถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเล่นเน้น freeze เป็นหลักเลยนะครับ เราอาจจะเปลี่ยน freeze ออกนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น ชงหวินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไม่เล่น damage กายภาพ ชงหวินเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนการโจมตีของอาวุธหอกกระดาบใหญ่เนี่ย แล้วก็ดาบเล็กด้วยมั้งให้มันกลายเป็นธาตุน้ำแข็งได้ ซึ่ง Rosaria ก็จะเปลี่ยนเป็นการโจมตีแบบน้ำแข็งหมดเลย อันนี้คือเล่น Rosaria เป็นถ้วยน้ำแข็งเนอะแล้วเราก็อาจจะเล่นอาวุธที่ไม่ใช่เป็นอาวุธ damage กายภาพแล้วเราก็เล่นเล่นแบบว่า combo freeze ไปเลยยาวๆ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนใครที่มีตัวละคร 5 ดาวนะครับ อย่างเช่นชาย เราสามารถใส่ชายมาเป็น main DPS number 1 ได้ ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ย Rosaria จะถูกสลับไปเป็น DPS รองหรือ Sup DPS แทน ทีเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีชงหวินเพื่อเปลี่ยนอาวุธเป็น น้ำแข็งละนะครับ เราก็ใส่ชายลงไป แล้วก็แน่นอนว่าเล่นชายเป็นหลักนะครับ โดยที่เราเน้นเอา Rosaria ไปเปิด ulti ทิ้งเอาไว้ให้กับชายนั่นเอง ต่อมานะครับสำหรับคนที่ต้องการเล่น combo ละลายกับธาตุไฟเล่นได้ไหมได้นะครับมันไม่ได้ดีถึงขั้นที่แบบว่าใช้ได้แบบว่าเชื่อถือได้ตลอดเวลา เพราะว่าไฟกับน้ำแข็งต้องยอมรับว่ามันแปะจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแต่ตัวหนึ่งที่ไปได้กับทุกทีมแล้วไปได้เสมอคือเบนเน็ตคุณสามารถใส่เบนเน็ตเข้าไปนะครับเพื่อเติมเต็มทีมอะไรก็ได้สำหรับคนที่แบบว่าไม่มีตัวละคร 5 ดาวที่เป็น main DPS นั่นเองก็เอาเบนเน็ตไปเลยนะครับซึ่งเบนเน็ตก็อย่างที่บอกไป build เป็น support ก็ได้เป็น main DPS หรือ Support DPS มาช่วยกับ Rosaria ก็ได้เหมือนกัน ซึ่ง combo นี้เราก็จะแบบว่าไม่ได้มีสรรพ้องธาตุอะไรก็จริง แต่ว่าเราสามารถเล่น freeze ได้นะครับแล้วเราก็เล่น combo ละลายเบนเน็ตกับ Rosaria ได้นะฮะมากไปกว่านั้นถ้าสมมติว่าเอ้ยไม่เอาเดียวหน้าได้ไหม เราสับเป็น DPS อีกตัวหนึ่งอย่างเช่นดีลุก ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า Rosaria แปะน้ำแข็งไว้แล้วเอาดีลุกหวดเลย หรือจะเปลี่ยนเป็นคลีอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับชาร์จตีเอาหูเต่าได้ไหมได้นะครับ main DPS ธาตุไฟอีกหนึ่งตัวสามารถเติมเต็มในตำแหน่งนี้ได้หมดเลย ชอบใครมีตัวอะไรก็ใส่ลงไปเลย แล้วถ้าเกิดเล่นคู่หูเต่าสามารถ buff critical เสริมกันได้ด้วยนะครับ buff cri ของหูเต่ากับ buff cri ของ Rosaria สามารถ stack หรือว่าเสริมกันได้ <laughs> บางทีนี่แบบว่าทำไปทำมานี่ cri รวมกันนี่เกินร้อยเลยนะฮะ นี่ก็เป็นทีมที่ผมแนะนำทั้งหมดสำหรับ Rosaria นะครับผม และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมได้นำมาฝากในวันนี้กับไกด์ตัวละคร Rosaria นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน สำหรับคำแนะนำสำหรับตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวละคร support DPS ที่ดีในระดับกลางๆใช้ได้ แต่มีตัวละครที่ใกล้เคียงกัน และมีสกิลในรูปแบบคล้ายๆกันคือเคยะ ซึ่งเป็นตัวแจกที่ทุกคนมี ดังนั้นใครที่มีทรัพยากรน้อยนะครับ หรือว่าเป็นสายฟรี ไม่อยากจะต้องแบบเอ้ยรู้สึกว่าจะต้องไปเปิดหาตู้ที่แบบว่า 5 ดาวเราไม่อยากได้เนี่ย ก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราสามารถใช้เคยะในตำแหน่งของ Rosaria ได้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากเปิดมา เพราะว่าแน่นอนว่า Rosaria มัน ด้วยดีไซน์นะครับ ด้วยความสนุกในการเล่น อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากๆ ก็อาจจะเป็น <laughs> ทางเลือก แล้วถ้าเกิดจะเปิดจริงๆ ก็แนะนำให้เปิดจนถึง C2 จะทำให้นางเป็น Support DPS ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมากนะครับ ในเชิงของการแปะปฏิกิริยาธาตุน้ำแข็งนั่นเอง โดยรวม ไม่ควรเปิดถ้า 5 ดาวหน้าตู้คุณไม่อยากได้ เพราะ Rosaria จะลงตู้ถาวรอยู่ดี แล้วก็เป็นตัวละครที่เป็น 4 ดาวใช่ไหมมันก็จะวนมาอยู่กับตัวละคร 5 ดาวเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็วนกลับมาอีกครับ พอมันวนกลับมาถ้าเกิดตัวหน้าตู้ 5 ดาวเราอยากได้ เราค่อยเปิดจะดีกว่า และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ลากันไปด้วยภาพกีฬามันๆ สนุกสนานกันเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายครับผม
許さない。はっ、めだ。だ、はっ。パーフェクト。
この件はわかるかい？歌よ錦となれ。
痛いから我慢しろよ。
許さない。眠るの。
この件はわかるかい？
痛いから
この件はわかるか？雨描きが歌よに。
震えなさい。
止水の矢。はっ、行くぞ。兵器収束。
雨描きがたし。
震えなさい。はっ、そこ。
痛いから我慢しろよ。